สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตะแกรงโยกปีกผีเสื้อครับ ตะแกรงโยกปีกผีเสื้อเนี่ยเพิ่งเริ่มได้ใช้มาสักเกือบสิบปีแล้วครับ เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เพราะก่อนนี้ก็มีแต่ว่าระบบยังไม่สมบูรณ์ เวลานี้ตะแกรงโยกปีกผีเสื้อที่ผมติดตั้งให้โรงสีชุมชน แล้วก็วิสาหกิจกำลังผลิตประมาณกำลังผลิต หนึ่งพัน กิโลข้าวเปลือก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลข้าวเปลือก และ ห้าร้อย กิโลกรัมข้าวเปลือกเนี่ยครับ ใช้ตะแกรงโยกปีกผีเสื้อครับ สะดวก ประหยัดค่าใช้จ่าย และประสิทธิภาพเกินเกินคุ้มครับหนึ่งตะแกรงโยกปีกผีเสื้อมีสามทางออก สอง ใช้มอเตอร์มอเตอร์แค่สองแรงม้า สาม คัดได้อ่าคัดได้ละเอียดนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามช่อง ช่องที่หนึ่งข้าวกล้องล้วน ช่องที่ชั้นที่สองข้าวกล้องผสม ชั้นที่สามข้าวเปลือกล้วน แล้วมีสามทางออก ทางออกที่หนึ่งเป็นข้าวกล้องก็ส่งไป ขึ้นไปคัดกรวดไปขัดขาวได้เลย ช่องที่สองข้าวผสม ซึ่งมีข้าวกล้องมากกว่าข้าวเปลือก ส่งกลับไปที่กระเพาะป้อนตะแกรงโยกนะครับ คือไม่ไปกระเทาะซ้ำข้าวกล้องเม็ดโตๆสวยๆก็ไม่ไปโดนเครื่องกระเทาะกระเทาะก็จะอยู่ เราจะได้ข้าวกล้องที่เม็ดเต็มเมล็ดมากขึ้น เห็นได้ชัดครับ ช่องที่สามข้าวเปลือกมากกว่าข้าวกล้อง อันนี้เราจะส่งกลับไปที่กระเพาะต้นแรกที่ส่งขึ้นเครื่องกระเทาะนะครับ เรียกว่าเราจะเอาข้าวเปลือกเนี่ยกลับไปกระเทาะซ้ำนี่แหละครับ คือความละเอียดของตะแกรงโยกปีกผีเสื้อ แล้วขนาดที่ผมเสนอนี่คือขนาดกว้าง แปดสิบ เซนนะครับ แปดสิบขีดห้า แปดสิบขีดเจ็ดนี่แหละครับ ใช้ใช้มอเตอร์สองแรงม้า ผมได้ติดตั้งระบบอัตโนมัติเข้าไปด้วย คือเวลาที่มีเข้ากล้องมาจากเครื่องกระเทาะ เครื่อง level switch จับได้ว่ามีข้าวกล้องมา นับไปเลย สิบ วิ สิบห้า วิ หรือ ยี่สิบ วิ แล้วแต่เราตั้งไว้ เครื่องก็จะทำงาน แล้วเมื่อข้าวกล้องหยุด ข้าวเปลือกในถังลดลง ถึงจุดต่ำกว่า level switch เครื่องก็จะหยุดทำงาน โดยอัตโนมัติครับ นี่คือจุดเด่นที่หนึ่ง ท่านไม่ต้องไปปีนป่ายไม่ต้องไปหมุนพวงมาลัยไม่ต้องปรับรอบครับ สอง เมื่อเราตั้งข้าวกล้องแน่นอนแล้ว เรามีตัวกั้นนะครับ สามช่อง ช่องที่หนึ่งเราจะกั้นให้ได้ ข้าวกล้องล้วนๆ ช่องที่สองกั้นข้าวกล้องผสมข้าวเปลือก และช่องที่สามเนี่ยจะเป็นข้าวเปลือกมากกว่าข้าวกล้อง กับ สาม สามขนาด นี่แหละครับคือจุดแข็งทำให้ข้าวกล้องเราเนี่ย ได้ข้าวกล้องเม็ดโตมากขึ้น แต่ว่า ยังมีอีกตัวหนึ่ง ที่ เรา ตั้งไว้หลายท่านอาจจะไม่ คิดว่าไม่คิดไม่ถึงว่าจะมีคือตัวตั้งองศาครับ นะตัวตั้งองศาเนี่ย องศาสูงองศาต่ำเนี่ยครับมีผลต่อการคัดอย่างมาก ตะแกรงโยกปีกผีเสื้อตัวนี้ มีจุดสำหรับตั้ง องศาตะแกรงตั้งแล้วแล้วเลย ถ้าเข้ากล้องเหมือนเดิมก็ไม่ต้องไปปรับปรุงไม่ต้องเปลี่ยน รอบ ใช้รอบเดียวครับไม่ต้องปรับรอบ ข้าวหมดข้าวน้อยข้าวมาก ไม่ต้องห่วงเพราะเป็นระบบอัตโนมัติเปิดเองปิดเอง ครับลองสนใจกลับมามอง ติดตะแกรงโยกปีกผีเสื้อ ของยนต์ผลดี นะครับ เป็นระบบอัตโนมัติจริงๆอย่าลืมนะครับ ทักมานะครับ โทรมาหาผมสิครับ ผมรับทุกสายแล้วครับอยู่ที่ออฟฟิศ เบอร์ข้างล่างนี่แหละครับ ขอบคุณมากครับ ยนต์ผลดี เราอยู่ใกล้ รับใช้ท่านทันท่วงทีขอบคุณครับ สวัสดีครับ